สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เวลา7โมงเช้า ขอต้อนรับพี่น้องสู่ตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบบ้านยางวันที่27ครับผมมื้อนี้ตลาดคึกคักเป็นพิเศษพี่น้องครับ งัว ควายล้นตลาดคือเก่า ราคาดีพี่น้องราคาดีเด้อ ราคาดีครับ บอกว่าราคาดีครับผมมื้อนี้ย่อมราคาดี ผมไปเบิ่งตลาดควายเมื่อกี้ควายแม่งแย่งกันซื้อแหม ควายแย่งกันซื้อ เปลี่ยนมันซื้อควายดีไหมจะถามต้นเหตุเรื่องมันหลายปานใดเนี่ย ต้นนี้ซื้อแล้วบ่ไอ้ลูกเนี่ยต้นนี้ซื้อแล้วบ่ต้นนี้ หลายปานใดนี่
ทักครับถามคนทั้งหมด
โอ้ ต้นนี้ก็ประมาณหมื่นเกือบ เบิ่งบ่ถือว่า ผมอยู่โซนควายเนื้อเอ้ยงัวเนื้ออยู่พี่น้องครับมื้อนี้ เอายาวๆเลยมื้อนี้ครับ ตัวใหญ่คือบ่เห็นมันซื้อเบิดแล้วบ่ตัวใหญ่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เตะเฮาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ นี่เขาซื้อแล้วนี่ของตัวนี่ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ยตายแล้วอยู่ในวงล้อมของ <laughs> เฮ้ย ออกมาก่อนไหม อันตรายอันตราย อยู่ในวงล้อมของ โอ้เขาน้ำไปเสาเลยเว้ย เขาน้ำไปเสาเลยเว้ย เอา1 นาทีกว่าเราบ่ทันในเรื่องในเล่าเลยพี่น้องครับ ผมมาแต่พูดหนุนมองหันมองมารุนไหวนั่นแหละครับผม แป๊บนึงเป็นใจเย็นพี่น้องครับ หาของดีให้เบิ่งก่อน นี่เด้ของดีนี่ ของไผครับนี่พ่อ ของไผครับพ่อนานี่ของไผของพ่อบ่ ไล่ไปเลยลูกมานี่มาเร็วๆ ให้พ่อทายหน่อยนะลูกมา ฮะ แม่ลูกบ่ ตัวเดียวบ่ ตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้18,500เป็นกำลังคุยธุระยังกันอยู่ ตัวน้อยไหนไปไหนลูกตัวน้อย
เจ้าเสียราคาเก่าอะไรกูบอกคนเนี่ย
ตัวของตัวนี้18,500บ่อ๋อเอา
ซื้อผู้เดียวได้กูว่า
ประมาณนี้ครับแม่สาว สาวบอกนี่18,500ตัวนี้เจ้าของบ่อยู่ผมไปถามใหม่เลยพี่น้อง นี่ก็ซื้อกันแล้วตัวนี้นี่ ซื้อกันเลย
ยังหัวไฟกัน
ซื้ออะไรนี่เพิ่นเขียนไว้มานี่ เพิ่นเอาคลิปติดไว้แล้ว งัวเลี้ยงเขางัวเลี้ยงเขา ตัวหน้าขาวอะไรไปไหนลูกหัวหน้าเอ้ย ขายแล้วบ่19,000บ่ เออตัวนี้มันสดกว่าเนาะตัวนั้นมัน18,500ตัวนี้19,000กับประมาณสูสีกันครับ ตัวเมื่อกี้ตัวนี้หน้ามันขาวหน่อยนึงทาแป้งไปแล้ว19,000เนาะเอา19,000ก็ออกมาแนวนี้วะ <laughs> เดี๋ยวเด้อ
เจ้า
ตัวนี้
18,500เท่านั้นเนี่ยถือว่าแม่นน่ะ
แน่ เอาอีกแล้ว18,500ตัวนี้19,000เอามึงครับพี่น้องครับ มีเลขโทรศัพท์บ่ขอเลขนำเนี่ย
061
061
157
157
2706
2706หมื่นแม่สาวดิเนาะเฮ้ยมีลูกมาแล้วมีลูกมาแล้วเฮ้ยมีลูกมาแล้วต้นหนึ่งตัวนะมีลูกมาหนึ่งตัวตัวนี้ ตัวนี้พ่อเลี้ยงอยู่พี่น้องมันสูง
นี่แหละว่าเราอยู่นี่
19,000
ทางแคบนี่นี่ทางแคบนี่สูงว่าวันวันนี่
เอามาเบิ่งแม่ลูกว่าที่นี่โชคดีมากเดือนละเที่ยวเด้อเอ้ยเดือนละต้นเดือนปลายเดือนพี่น้องสลับกันระวังร้อยเอ็ดเท่าไหร่ละหัวหน้าเอ้ยใส่เบิ่งได้ไหม18,000บ่
ลูกแม่ลูกแม่
ตัวแม่ซื้อตัวนี้แล้วเนาะเนี่ยสองตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้19,000เด็กตัวเดียว <laughs> ตัวนี้ได้สองตัวพี่น้องครับ แต่ว่ามันสีตัวนี้ขึ้นตัวนี้สีโบดเนาะ
สีโบด
ใช้โบดใช้โบดเอ้ปกติโบดมันออกลูกแดงไงตัวนี้พาเรามาจากไหน
พอมันเท่า
โอ้พอมันเท่าเนาะปกติมันจะออกแดงเอาไทยว่าบัวมันจะออกลูกแดงผมเลยถามเรานะ <laughs> เอาพี่น้องครับ แม่ก็โอเคอยู่ครับโค้งมันดีอยู่ มีลูกหนึ่งตัวป้าลูกเราเป็นตะเลี่ยงดีเนาะแต่คนปกติว่ามันสีอย่างนี้แน่อุ้ยโอ้ยเอาลูกมันจะเดือนละลูกมันไหนจะเดือน
เดือนอะไรวะ
ลูกมันไหนจะเดือนละ
จังว่า
ผมว่าประมาณ2 เดือนไหมเนาะ2 เดือนกว่าๆขอเลขโทรศัพท์เร็วๆเดี๋ยวจะลงเลี้ยวให้ดูขอเบอร์โทรศัพท์
เบอร์พ่อเบอร์
พอเร็วพอเร็วเดี๋ยวจะลงเลี้ยวให้ตรงนี้เลย
062
062
970
970
7163
7163 ลูกตัวเดียวครับ ราคาเท่าไรลืมถาม
18,500
18,500ครับ
ต่อรองกันได้
เดี๋ยวจะลงตัวนี้ให้เลยอุ้ย <laughs> ผมระแวงตัวผมทายงัวผมถึงงัวต่ำดีกว่าชอบ
เตียง
หันหลังให้ว่าไดเลยไดนี่เด้ตัวนี้แม่ลูกบ่แม่ม่านเนาะแม่ม่านครับเอาต่อไปอยู่ร่วมกันเลยพี่น้องครับเบิกเพิ่นโอ้ยมื้อนี้เป็นครั้งแรกในรอบชีวิตที่ผมมาได้เช้าเนี่ยผมเจิดมาเลยออกมาจากบ้านตี 3ก่อนไหมครับทายก่อนเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเนาะมันบ่ฮ้อนแดดเอามื้อนี้เอารถเก๋งมาพี่น้องครับมื้อนี้
กันม่าน8 เดือน
ออกแค่เนาะมันบ่ไปสร้างบ้านแท้เนาะเออเอาพี่น้องเท่าไหร่ตัวเนี้ยพอเอ้ยเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่พอ
24,500
24,500สมหมักได้ไว้
ค่าห้อง
โคมโตเนาะตัวนี้24,500ออก8 เดือนกว่ามันบ่สร้างบ้านอยู่ในห้องพี่น้องออกแค่ละ มีลูกมาแล้วหนึ่ง ลูกสาวนี่บ่ เมตร45กว่า มีลูกมา3ตัวเนาะ3ในท้อง มี2ตัวเลยพี่น้องตัวแม่ตัวหนึ่งอยู่นี่ อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ อุ้ย ตัวน้อยไหลไปไหนตัวน้อย ของไผ่หูเนาะเอาเบอร์มาพอเบอร์เมื่อกี้อีกรอบหนึงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เบอร์เมื่อกี้เนาะเบอร์กันพี่น้องครับ เอาไม้เบิ้งทวนไม้เบิ้งเบอร์
062
062
970
970
7163
7163งัวหลายเลยพี่น้องมึงทีหลังเนาะ เดี๋ยวจะลงเยี่ยวให้เด้อเตรียมรับโทรศัพท์ มีเครื่องอยู่นี่ ไป ใส่หน้าทีมงานทางตะการเฮานี่ นี่ ผมมาได้ผมก็ต้องทายมึงนี่ก่อนอันดับแรก
อันนี้ผมว่า78,000
บอกให้มันแตกเลยนะเสาน่ะเอาให้มันแตกเลย ยังไง มาหาเบิ่งมาที่นี่ อัดกันอยู่นี่จักโตโลนี่
อ้าว ห้อง
ใส่ใจอะไรไปใส่
ฮะ
มาใหญ่มานี่เบิ่งมีจักโตมื้อนี้เอามาจักโต
สี่
สี่ตัวแม่สาวทั้งนั้นเลยเนาะมาได้คลิปหนึงพอดีเลยมา มีสี่ตัว มาชุดนี้เราอยู่ต้นบกได้พี่น้องเอิ้นต้นบกกับต้นพอกตัวนี้เอิ้น ต้นดูต้นดู <laughs> เอาทีมงานตะการพืชผลเฮาได้คลิปหนึงพอดีพี่น้องครับ แม่นี่ไหลไปไหน
แม่นี่18,500นี่
18,500แม่สาวเนื้อหนังเต็มๆครับ สดๆเลย
ลูก31
ลูกตระกูล31เนาะ ได้จักเดือนแล้วเนี่ย ผมว่าประมาณปี
แถวบ้านใดแถวบ้านน้ำนม
กลางๆเนาะ ไก่สมบ่เนาะ ดึงมาดีๆพอมา
ไป
เดี๋ยวสิลงเลี้ยวให้
ว่าผู
โอ้ทีมห้อยแต้มนี่มัน เล็กหน่อยมันหลาย
เดี๋ยวงัวผูมันหลาย
18,500ปลูกดีๆไป ในคลิปนึงเราจะออกไปทางอื่น เอาเบิ่งกันเอา ตัวนี้18,500ครับ สวยสวยสวยเมตร45กว่า เมตร45เด้อพี่น้องครับ ไปเอาทา ไปตัวต่อไปเอ้ยตัวใดอีก ตัวละ13,000เนาะพอเนาะ ตัวต่อไป13,000ตัวนี้เนื้อหนังเต็มๆอายุประมาณ7 เดือนกว่าสูงเมตร35กว่า แม่สาวหน่อย13,000เอ้าขี่เหี่ยวโซ่อีกแล้วนี่ ตัวนี้13,000เด้อพี่น้องครับ อายุประมาณ7 เดือนกว่าๆตัวนี้เท่าไหร่พอ
14,500
ตัวนี้แพงมาอีก 1,500 14,500
14,500
ค่าเดียวกันนั่น
ราคาเดียวกันเนาะ
14,500
ใส่เบอร์มาก่อนเร็วเดี๋ยวผมจะลงเลี้ยวให้ใส่เบอร์มาก่อน
เบิ่งแนวไหน
ใส่โทรศัพท์มาก่อนเร็ว
โทรศัพท์ก่อน
แค่แม่
เฮ็ดจังไดล่ะข่อยเฮ็ดบ่
เบอร์โทรศัพท์
โอ้
มาเลยเร็ว
063
063
031
031
6869
6869ตัวนี้ 14,500 ด่วนๆราคาซ้ำกันนี่ก็
จ้าด่วนๆคู่นั่นแม่นเบิดน่ะ
14,500 ราคาซ้ำกันครับ 14,500 เด้อพี่น้องโทรมาหาเราตอนนี้เลย เอาเบอร์กันพี่น้องครับ สวยๆครับโทรมาตอนนี้พี่น้องครับ 14,500 แล้วก็18,000 กว่าตอนนี้
จ้า 18,500
ตัวน้อยเท่าไหร่ก็เอาไหมมึง
ตัวน้อย 13,000
ครับผม
ตัวละ 14,500 สองตัว
ครับผมครับผมโทรมาพี่น้อง เตรียมรับสายเด้อ ไปพี่น้องครับมือนี้งัว หลายพี่น้องมือนี้ครับผม มาก่อนได้ทายก่อนมือนี้มันบ่ฮ้อนแดด <laughs> เถื่อมันฮ้อนแดด เอาเบิ่งครับพี่น้องครับ ผม ง่ายๆต่อพี่น้องมาทำงานนี่ ง่ายๆเลยล่ะ ไป มื้อนี้รู้สึกว่าคึกคักเป็นพิเศษที่พี่น้องครับตลาดมื้อนี้ เพราะว่า ไปเลยเฮ้ยอุ้มมันน่ะ
แม่
งัว หมด ตรงนี้มันสิเป็นงัวไอ้โซนงัวเนื้อ โซนงัวเนื้อเขา ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งงัวเลี้ยงไปที่นี่ <coughs> โอ้
ตะกี้ผมมองวกไป
ส่วนมากเป็นงัวผู้วะ ของพ่อบ่
18,000บ่
18เหรอพ่อ18เด้อตัวนี้ครับ มื้อนี้ดีแน่นี่พี่น้องมันบ่มีแดด มันบ่บดเอ้า <laughs> ยังไงทำ18เพิ่นว่า มีหยังล่ะคือบ่ไปหางัว
โอ้สวัสดีครับ เบิ่งหนังโป๊กัน
เว้ย
เขาได้คลิปเจ้าว่าบาท
บ่เป็นหยังเขาบ่ฮู้เขาบ่ฮู้ เท่าใดพอเท่าใดอ้าย18บ่
17,000
17,000เอาเงินเลยเนาะ
ราคาห้องครับ
ห้องไว้ซื่อ
ห้องไว้ซื่อๆครับ ราคาก็ต่อรองได้อยู่ครับ
สูง
ห่วยสูงดิ
ประมาณถ่ายประมาณ148 49เนาะ
แม่น
ถ้าข้างผมมัน150ผมจำได้ประมาณผมนี่ประมาณ148 49ได้อยู่อายุจักเดือนไหน
พวกแม่สาวครับ
แม่สาวเนาะ
พร้อมสมมาเล่นขึ้นนะ
งัวแม่สาว กำลังพี่น้องเบิ่งเอาเด้องัวงามพี่น้องตัวนี้งัวเลี้ยงงัวงามพับหน้าเต็มเลยเนาะ
ราคาถูกแล้วล่ะนี่
เต็มเลย ซ้ำนี่ท่านพี่น้องครับ
ถูกได้ไอ้ราคา
หมดถือกว่านี้ว่ามีเลยพี่น้องเครื่องหางดีกกหางดี กกหางดีเครื่องหางดีพับหน้า หัวนี่ธรรมชาติบ่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะโหลนธรรมชาติ
ดุนเขาเฮ็ดแต่งมาเลย
โอ้ธรรมชาติ
โอ้โห
บ้าหนาสวยๆเลยเนาะ
ครับ
โบ้มักมันโค้งมันดีไหม
แม่น
อย่าเบิ่งยาวๆมันเด้อเบิ่งยาวๆอุ้ยราคานี่เนาะ
ราคาถูกเลยนี่ แม่นราคา
เอาทวนราคาไหม
17,000ราคาห้องครับยังต่อรองได้อยู่
ต่อดีเนาะไซเบอร์มาใช่ไหม
ครับ085
085
414
414
3417
3416
3417
เอ้ย3417
สุกก็ได้เอาลงขายของหน่อยเขาโทรไปขายแล้วครับพี่การขาย
นี่
โทรไปหาผมเลย
ต้นดูนี่เนี่ยผมลงให้เราตัวนี้เดี๋ยวเตรียมรับโทรศัพท์เด้อนี่ผมใส่ของเครื่องไง
ครับ
ผมถ่ายปั๊บลงปั๊บเลย บ่ทันเขาเด้ พี่น้อง สันไผบางคนมันกับเพิ่งเปิดแล้วเบิ่งหน้า
เนี่ย
เพิ่นนอนตื่น หมื่นกว่าบาทพี่น้องเบิ่งง่วง
ยังต่อได้อีกอยู่เด้อ
พอดี เอาวางกันไปเป็น
ถูกแล้วครับถูกแล้วพี่น้องเลย
เดี๋ยวจะลงเลี้ยวให้เด้อ เบิ่งพี่น้องเบิ่งโง่เลี้ยงเด้อหมื่นเท่าไดก็
17,000ครับราคาห้อง
17,000 17,000
ครับนั่นต่อรองได้อีกอยู่
เบิ่งน้ำแรงน้ำขาเราเบิ่งเงาสูงเมตร40กว่า หางามกว่านี้บ่ได้ล่ะพี่น้องครับอายุ หัวโล้นธรรมชาติ
พ่อแม่สาวพร้อมผสมพันธุ์
ห่วยหมอนี่คือ เนื้อมันกลับไปหมดเหรอ เวียดโรได้กลับเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่มันก็ปีใหม่มันก็บ่กลับเด้ไอ้วันชาติมันก็บ่กลับถามมันแล้ว เบอร์มาอีกรอบนึงไอ้
085
085
414
414
3417
3417เดี๋ยวจะลงเลี้ยวให้ตัวนี้นะ
ครับ
เอาพี่น้องโทรมาง้ออยู่สนามครับ ผมใส่สองเครื่องนี่ใส่สองเครื่องนี่เวลาผมลงผมจะลงให้เลยผมสิบ่ค้างคลิปไว้เพราะว่า บ่ทันเขาน่ะ ตัวนี้สวยพี่น้องเด้อตัวนี้งามงาม
พี่น้องเอ้ยไผมาก่อนไหนก่อนเนี่ย
มาก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมจะคนขายยืนสูง170กว่า
<laughs>
ไปหาซ้ายไหนราคานี่
พากันเบิ่งแต่ยังนอกน่ะ
อะไรพุทธวนราคางัวครับ
บ่
ครับได้ห่างพุทธวนราคางัว
โอ้ยปลาลูกคอก ของยายจอย ปลาลูกคอกยายจอยพี่น้องครับ ป้าลูกคอกของยายจอย
แม่ยายสมพงษ์โทรมาบอก เลี้ยงบ้านมื้อนี้ได้บ่ซั่น
ยายจอยไปใส่หมดแล้วเนาะ
ไปเอาไก่แล้วบ่ซั่น ไก่
ของเราโต้เรามัน
ห่วงบาทโอ้ย
โอ้ยหลายแห้งว่ะ
ไปได้หากูสิเลี้ยงเพิ่น
ถึงโต้เท่าไหร่ละยายเอ้ย 4-5 พันบ่ 5,000 กว่าใส่ละยายจอยแล้วไปใส่
โอ้ยผมเสียว่า
แน่หลายแห้งพี่น้องมึงเอาเด้อ ถือตัวละ 4-5 พัน เราสิเป็นง้อถือกับพี่น้องเอาง้อถือมาขายเด้ ถือชุดในตลาดคือฮุกง้อยายจอยครับยายจอยตะการหวยไฟ ตัวละ 4-5 พันเนาะ
53ตัวนี้สิขาย
ตัวใด53
ตัวน้อย
ตัวน้อย53
ตัวซุ่มใหญ่นี่ว่าตัวละ6,000
ฮะ
ซุ่มนี่ว่าตัวละ6
อีนี่43เนาะ53
53สิขาย
ตัวนั้นคือตัวละ6,000เนาะ เออเป็นเผื่อมีกำไรแน่นอนหนึ่งหลายตัวพี่น้องครับ สร้างแต่ว่าเราบ่มีเบอร์นี่แหละมีลูกเขยเอามานำลูกเขยเอามาบ่ลูกเขยเราไปใส่
เสื้อกักเสื้อกักเสื้อทั้งในแดงๆ
โอ้มาตัวละ 4-5 พัน เคยจะจอย มาบ่ได้พอเราเถอะ เบอร์มาเร็วๆก็ถามเบอร์ไทยอยู่นั่นตัวละ 4-5 พันนั่นล่ะเออมาใส่มาแล้วมาเลยใส่มาเลย
063
063
774
774
4475
4475มันจะมีตัวละ 5,000 3,000และ 6,000ได้พี่น้องมี3-4ตัวนะ
นี่ครบหนึ่งถ่ายไปแล้วนะครับ
เอามาเอาอีก แล้วตัวนี้ไรไปไหนแม่จอย
แม่ลูกนี่ว่าอยากได้หมื่นเอ้ยได้ 7,500 ซื่อๆบ่มีหมื่น
7,500เนาะ
ครับผม
เอาซ้ำนี่ครับ สมราคาสมราคาสมราคา ครับผม
ครับ
7,500
เบิดแล้วครับของผม
เบิดเนาะ เดี๋ยวจะลงตัวนี้ให้เลย
ครับผม
ตัวนี้เอาไว้ลง YouTube ตัวนี้เอาไว้ลง Facebook Facebook มันลงได้เลยนะ
โอ้ครับผม
ตัดเขาเลี้ยวเลย โอ้โยมมาไกลไป
โอ้อะไรมาอะไรมา อะไรมาไอ้น้อง
จังหวัด
17,000ครับแม่ลูกลูกแม่ครับ
แม่ตายไปยังว่า
แม่ตายครับถูกทีนี้ครับของผมไม่มีของแป้งครับ
ใส่ตัวไหนละไอ้17,000
สร้างมันสีแดงเว้ยทำสีดำแค่นี้เว้ย
สีดำให้แน่นอน
เออ
ครับครับ
เอา12,000เด้อ
ครับซื้อมาก
โอ้ยซาเดกิ20,000กว่า
17,000วะไอ้17,000บ่
แม่นครับ
เอาเบอร์มาใส่เร็ว เอาเบอร์มาใส่เร็วเดี๋ยวจะลงเลี้ยวให้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเอาเบอร์มาใส่มาเร็วจะลงเลี้ยวให้เลย
ครับครับ17,000แม่ลูก
เบอร์มาเลยบอกว่า
084ครับ
084
029ครับ
029
1327ครับ
1327
ครับ
โทรมาตอนนี้เด้อเต็มรับครับเด้
ครับผม
เดี๋ยวสิลงเลี้ยวให้
ครับขอบคุณครับ
ลงเฟซบุ๊กเลี้ยวมันไวตัว
ครับ
ครับผมบ่แม่นทำไปลง YouTube มันซ่า
ครับครับ
เขาซื้อมาแล้วผมโทรถามมาท่านเขา
ครับ
ขอบคุณมาก17,000แม่ลูกลูกกับแม่
ลูกแม่ครับ
สวยๆครับขอบคุณมากไอ้
ครับ
พี่น้อง ผมจะลงเลี้ยวให้เลยลำไปเลยล่ะกะ โทรน้ำกันเน่านะ นี่ก็แม่นตัวเหนืองามว่ะ ใส่ละงัว ขายมาละ
แม่ลูกลูกแม่
คือเห็น บักโยกเมื่อกี้ไปใส่บักโยกไปใส่
เอามันยังนี่
โอ้โหมันมาซื้องัวบ่ หรือมันมาขายบ่
แม่ลูกลูกแม่ครับ
โอ้มื้อนี้ดีแฮงพี่น้องอากาศมันดีแฮงมื้อนี้เป็นใจมื้อนี้ อากาศเป็นใจ
บ่ได้ขายอยู่ มันขายยังขายเอาไว้ดอก
เดี๋ยวไปถามตัวนี้เดี๋ยวมันสิซื้อกันหลายปานใด
แล้ว95
เอา